อี พี ten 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 ten
All my life.
All my fucking life.
I ain't never had nothing.
I ain't got shit. Big Sin.
ก็เดี๋ยวจะมาเบิกแผ่นกันนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านหลังใหม่ก็จะมาเบิกของที่ออฟฟิศแต่ว่าตอนนี้ประตูปิดไม่มีใครอยู่
จะได้ไหม
โอ้โห แน่ในปัญหาชิบหายแล้วกูเนี่ย
จะได้ไหมเนี่ย
โทรหาก่อน เดี๋ยวโทรหาอันซอยก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์
พังเลยวะ
ล็อกแกไม่เก่งครับพี่
นี่ก็คือ
เป็น manager อยู่นี่เลยนะครับ
หนึ่งในผู้จัดการหลักของพีดิวนะครับ
ผู้จัดการครับผม มาเบิกแผ่นก่อนเดี๋ยวบอกแล้วนะห้ามดูในสนาม ผมไปถ่ายโปรเฟสเซอร์ไมโครเวฟ นี่ออฟฟิศปิดเลยครับผมนี่เป็นคลังพีดิว welcome เลยครับผม สต็อกโฮล์มเริ่มเจ๊สต็อกโฮล์ม
ไหนไหนไหนแผ่นมึง
What the fuck am I drawn for? I can't rap, so what the hell am I torn for? I can't
อ๋อนี่
on the corridor.
น้ำเซ น้ำเซ
Standing up with my
It's new one nigga. It's new one eight two five เนอะ JosephChefmicrowave motherfucker น้ำเซน้ำเซ ดูครับนี่ก็เป็นแบบคอลเลคชันใหม่นะผมใครอยากสั่งของนะผมสั่งทางออนไลน์ได้เลยนะ P D U Shop ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดี ยู ช็อป ดอท คอม นะผม พี ดี ยู Skateboard หรือว่าสั่งทางไลน์ได้ครับผม แอท พี ดี ยู เข้ามาในไลน์ Official ของเรานะผมหรือว่าใครอยาก walk in เข้ามาที่สยามได้เลย สยามสแควร์ซอยหนึ่งนะครับผม
เจอมึงไหม
ร้านเปิดทุกวันเจอผมผมเข้าเฉพาะวันจันทร์อังคารเสาร์
มึงเข้าไปทำอะไรวะ
เขาไปขายของเนี่ยขายขายของขายของเก่งผมอะรู้ว่าเอา สามวันนะผมจันทร์อังคารเสาร์เจอผมได้เลยนอกนั้นมันธรรมดาร้านเปิดทุกวันนะผมตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง ซี ยู สยามพีดิวครับผม
Big Sin, Pro Logic, Sean Brew.
เอาไว้ให้น้องๆที่สนามด้วยเหมือนที่ลูก เรา
I done did mess you made. Brokest rapper you know. Don't you get it? I'm fucking broke. The fuck?
อี พี สิบแล้วนะวันนี้ ก็เราอยู่กันที่ที่ไหนวะพี่ ไอ ยู Skate Park นะครับผมมันมีใน Google Map นะครับผมพิมพ์พิมพ์ว่า ไอ ยู Skate Park เลยเดินมาแล้วสองคนพี่น้องสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่เป็นเจ้าของสนามนะครับผมเป็นลูกเจ้าของสนาม น้อง ไอ ยู นะครับผมแล้วก็นี่เป็นสนามของเขาอยู่ด้านหลังนะ
โอ้โคตรเจ๋ง
แล้วก่อนเข้าไปผมก็จะ เปลี่ยนแผ่นก่อนโอเคนะเดี๋ยวก็ผมขอประกอบแผ่นก่อนนะครับผมก่อนที่ว่าเราจะไปลุยข้างในนะฮาฮาโยเลยดอกนี้เนี่ยเจอกัน ไอ ยู Skate Park
All my life.
All my fucking life.
I ain't never had nothing.
I ain't got shit.
Big Sin,
ขาดอีกตัวหนึ่งตัวนี้
Pro Logic, Sean Brew. I done did mess you made.
New one you know what I'm saying นี่เซตว่านะ
Brokest rapper you know. Don't you get it? I'm fucking broke. The fuck?
เดอ
Tired of talking about this broke shit.
นี่เป็นหนังไก่สูตร original นะครับผมที่ผมทำขึ้นมา ชื่อว่าคริส
Give me a fucking headache.
ฟันแตกวะเนี่ย
ฟันแตกครับผมหนังไก่ทอดกรอบครับผมกรอบ
Yo.
ฟันแตกแน่นอนอัน
Broker than me, that niggas ain't broken than P.
นี้
Lint balls in my pockets that you hoping to see.
เฮ้ยมึงทำหน้าดีๆเลยดิ ฟังเสียงด้วย
Money. I used to be a stick up kid, but I sold my gun, now I
เออ
อ่า
can't stick up shit.
หมาแถวโคราช
Listen,
ไม่เชื่อว่าอร่อย
chicks like I pick up chicks.
หนังหมา
When I pick up chicks, I pick up chicks.
อร่อยที่ผาย เอ้ยอร่อยจริง
Have them all dressed up with
สั่งได้ที่เพจแล้ว ก็ใน ไลน์ Official ด้วย
nowhere to go. No smoking signs, so I guess it's
หนังไก่
ทอดกรอบ
nowhere to blow.
กินกับอะไร
Lot of bitches on my dick, but it's nowhere they blow.
ก็อร่อย
But nigga, all for free. These bitches want fees and damn.
เสียงทรมาน หู
I guess it's back to the drawing board. Can't do art, so what the fuck am I drawn for?
เชื่อมีคัต เตอร์ป่ะ
I can't rap, so what the hell am I torn for?
มา อันนี้มาให้ชิมก่อนวัน เสาร์ของมีแล้วนะครับพี่จักรนะครับผม
I can't nap when I sleep on the corridor. I'm sort of sore when I sleep on the floor, so I sleep standing up with my hand on the cup.
นัดกี่ โมง มาแม่ งจะเลิกกันแล้วจะกลับบ้าน แล้ว
I bump for donations, the realest shit you ever heard that never get rotation.
Without no money on my money spends, I need, I, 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 I need one, I need one.
I bump for donations, the realest shit you ever heard that never get rotation.
I don't like
Hey yo, it's rough, kid. I ain't got no duckers. Can I get some cash to just stack and go up with? Fuck it, I rap for the cash, but I'm broke cause I rap. So I roll in a bag with this ruck shit. Oh, it's strife, getting dabs like your flow is tight. Can't buy food with that, but I know they right.
Yeah.
And I wanna go out, but I'm broke tonight.
น้ำซี
Well, I got a couple bills, but they mostly white. So bill collectors calling for this debt that I owe, but they don't know how I sound, so I said I'm not home.
ครับ ข้าวสารปะ
Now my debit don't work, and my credit is worse.
ทีแลนด์ ฟับ you know
So when I get a chick
you know what I'm saying?
ข้าวสารเปล่า
alone, then I'm checking the purse.
ไป
เจอข้าวสารเนี่ย
Jay got ninety-nine problems, I'm finding it funny.
ใช่ใช่ ข้าวสารป่ะ
It's more money, more problems. My only problem is money. So I'm done hoping. What up with the gun smoking? Big Santa about to jerk you for your bus token, motherfucker. Above for donation, the realest shit you ever heard that never get rotation.
หมอปลา หมอปลา ขอบคุณมากครับ
Without no money on my money spends, I need, I,
เสวนาพาเพลิน เรียกพระสังกระจายมาก่อน สั่งกระจาย กระจาย
จัดไป
อยากสั่งด้วย
เอาอี
ได้อยู่นะ
ก็ตอนนี้ครับ เราก็ไม่ได้ไปกินปิ้งย่างที่ไหนนะอยู่ที่นี่แหละ ตอนนี้เป็นร้านหมูหมูกระทะของรุ่นพี่ผมนะครับชื่อร้านอะไรนะครับพี่
ติดลมหมูกระทะ
ติดลมหมูกระทะ
สิบสอง
ติดลมติดลมหมูกระทะ
จรัญห้าสิบสองครับผม
เอ
No best นี่ก็ แช่น้ำเสียง ชอบอะไรแบบไม่ไหม้ ชอบกินแบบตรงไม่ไหม้
เดียวสองแสนวิว
คน
คนมา
น้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย กินแต่น้ำจิ้มไม่กินหมด
มาเอายังอ่ะกินยังอ่ะจรัญห้าสิบสองครับผมติดลมหมูกระทะ วันนี้เรา camping กันที่นี่นะก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยู่ Family Skater ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่เขามาก เจ้าของสนามนะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่พี่เขาเจ้าของร้านหมูกระทะ
ติดลมจรัญห้าสิบสอง อินดี้ปิ่นเกล้า กินทันทีขี้ทันควัน
ต้องขอขอบคุณพวกพี่เขามากๆนะครับผมที่ว่าชวนพวกเรามาเล่นในวันนี้ ใครสนใจอยากมาที่นี่ก็มี location ครับผมพิมพ์ว่า IU Skate Park เลย เด้งขึ้นมาเลย
ฟรีไม่มีค่าเข้า
เล่นฟรี
เล่นฟรีไม่มีค่าเข้าค่ะ
ขอบคุณครับ
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
หลังนี้คือเปิดเลยครับมาครับผมเนื้อแพงด้วย
บรรยากาศดีมากค่ะ มีหมูกระทะด้วยสามารถสั่งได้นะคะ มากินที่นี่
ก็เราจบรายการเพียงแค่นี้นะครับผม Welcome to I U Skate Park ครับ รอบหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าไปดูเองครับผม ก็วันนี้ have fun มาก ทุกคน Happy New Year Happy in the morning Happy เดกากาจุย
Subscribe subscribe
ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่อง JosephChefMicrowave นมเซ
เว็บเว็บ
อี พี สิบเอ็ด next time brother coming soon coming soon แต่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับผม หมูกระทะติดลม See you brother.